เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และแน่นอนที่เคยเราอยู่กับ Jump Force นั่นเองนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเราได้เล่น Hunter x Hunter ไปนั่นเองนะครับ โดยมีกอน คิรัว และก็คุราบิก้านะครับ ผมก็เป็นเจ้าสามเด็กที่ตะลุยฝ่าฟันกันไปนะครับ ในโลกของ Hunter x Hunter ส่วนส่วนในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Verse Anime ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลย นั่นคือ jojo ล่าข้ามศตวรรษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนี่ยอ่าใน Jump Force เนี่ยมันจะมีตัวละครใน jojo อะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ มาดูเลย เดี๋ยวขยับไมค์หน่อยนะฮะ อ่าโอเค อ่าในนี้เราจะมีคุโจโจทาโร่นะครับ พระเอกจากภาคสามนั่นเอง Stand ของเขานั่นคือ Star Platinum นะครับ มีความสามารถในการหยุดเวลา โอ้โหมีความสามารถหลายอย่างเลยตัวนี้ ดิโอ ตัวร้ายตั้งแต่ภาคตั้งแต่ภาคไหน ภาค ภาคสองป่ะ หรือว่าแต่ภาคหนึ่ง น่าจะภาคหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลย ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงภาคห้ายังมีการกล่าวถึงดิโออยู่นะครับ โดยโดยอ่าโจรูโนโจบาน่าเนี่ยเป็นลูกชายของดิโอนั่นเอง อ่ามีสายเลือดของเจ้าดิโอ แต่ก็ถูกจัดการลงไปด้วยโจทาโร่ในภาคสามนะครับ ก็เป็นมีมในตำนานที่ใครๆหลายๆคนยังหยิบมาเล่นนั่นเองซาวารุโดะนะฮะ Stand ของเขาชื่อ The World นะฮะ หรือภาษาญี่ปุ่นคือซาวารุโดะ มีความสามารถคล้ายๆกับ Star Platinum นั่นคือสามารถโอ้โหทำได้หลายอย่างและหยุดเวลาได้ด้วยนั่นเอง อีกหนึ่งคนอ่าเป็น ดี แอล ซี ที่เราต้องซื้อนะครับ นั่นคือโจรุโนโจบาน่าพระเอกจากภาคที่ห้านะครับ ความสามารถของ Stand เขานั่นคือมอบพลังมอบพลังชีวิตให้กับสิ่งไม่มีชีวิตได้นั่นเองอ่า โอเค เราน่าจะเลือกสามตัวนี่แหละเป็น main หลักเลย เพราะว่า jojo ก็มีแค่สามตัวนะครับ นั่นคือ คุโจโจทาโร่อ่าดิโอบรันโด แล้วก็โจรุโนโจบาน่าพระเอกจากภาคห้านะครับ โอเค เราน่าจะไปสู้กับใครดี อ่าเป็น เป็นใครดีเอ่ย อืม อันเนี้ยเป็นกาละ อ่าเนี่ยเป็นคาคาชิ แล้วก็โบรุโตะแล้วกันนะ จาก verse ของ naruto นะฮะ สถานที่ เราควรเลือกเป็นที่ไหน ไอตัว jojo นี่เราไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีสถานที่ให้เราสู้นะฮะ แม่งก็เดินทางเกือบทั่วโลกเลย ภาคสามนี่ไปทั่วโลกเลย ภาคสี่ก็อยู่แค่ในเมืองนะครับ ในเมืองชื่ออะไรนะ โทมามูระ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จำผิดจำถูกขอโทษด้วย ภาคห้าก็อยู่ในกรุงโรมนะครับ อยู่ในประเทศอิตาลีอย่างเงี้ย เดินทางไปกรุงโรม ไปลาซิโอ ไปมิลานอะไรต่างๆ นั่นเอง นี่เราก็จะเลือกเป็นอ่าญี่ปุ่นแล้วกันนะ เลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ สามสามหนุ่มสามมุมนะครับผม ผู้โจโจทาโร่นี่ก็เป็นพระเอกที่ว่า ยังไงอะเป็นภาคสามนะที่มี Stand และทำให้คนรู้จักนั่นเอง นี่ก็ จากผู้โจโจทาโร่นี่แหละมา ถอยไปฉันจะจัดการเองโอ้โหจมูกคงเป็นสันเลย
幻の中の平和などごまかしだ。
สันติสุขตามอุดมคติก็แค่เรื่องหลอกลวงต้องสร้างโลกแห่งความเป็นจริง
現実の世界で成し得てこそ意味がある。
ถึงจะได้มีความหมายมันมาเพราะคำคมจริงว่ะ อ่า จัดการให้ มา มา
何バカにしてるの。
อุ้ย
逃げ場はない。
อุ้ย กระแสน้ำตกทะเลทราย โอ้โหมันเป็นคอมโบไม่ยั้งเลยนี่อ่ะสตาร์พี่น้ำ อุ้ย นี่ไงโบรุโตะใช่ไหมโบรุโตะใช่ไหมเรื่องไอ้เรื่องกระทืบเด็กกูถนัดอุ้ยจั่วไม่โดน มาดีครับ ลูกของเราเป็นมึงเป็นลูกของ naruto แล้วไงอะ นี่ counter attack อุ้ยมาเคาน์เตอร์สวนอีกทีว่ะ มาดิปึ๊บอุ้ยไม่ทันไม่ทัน โอลาโอลาเอ้า นี่แน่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  อุ้ยจั่วไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหเป็นคอมโบเป็นชุดมาชาร์จขอชาร์จพลังก่อนนะ กระสุนทะเลทรายไว้น่ะ มาดิครับคาชิใช่ไหมได้เล่นนี่นี่ โอลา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 น่า signature ของ jojo ของพระเอกทุกภาคต้องมีท่านี้จริงๆท่าที่ Stand รัวหมัดนะครับ เอาละ อ่ามาเข้ามาดินี่นี่ อ่าน่าเป็น Star Finger นะฮะเมื่อกี้ อ่าดัชนีดาวตก Star Finger โอ้โหโอ้โหโดนรัวๆ อ่าพระจินน้ำเอาเลยนะ โอลาโอลาโอลาโอ้โหท่ายังโหด นี่ยังไงงงดิ เอาใช้คามุยเลยได้เอาบ้าง ตอนที่อยู่เวลาน่ะรู้สึกยังไงบ้างล่ะ Star Platinum นี่โอลาโอลาโอลาท่าที่จะที่ท่าที่ใช้จากการกับดีโอนะครับ ล่วง คนที่หยุดเวลาได้ไม่ใช่แค่หมอนั่นนะ อันนี้น่าจะหมายถึงดีโอนะครับ ราวแรกเราเก็บไม่ได้เรามาต่อที่ราวสองให้ให้ดีโอจัดการดีกว่านี่นี่ นี่ งงงงไป นี่นี่แน่นี่แน่ ป้องกันก่อน ขอชาร์จพลังก่อนนะฮะ เอาไฟฟ้า ไม่โดนหรอกนะ คาชิ เฮ้ยอ่านี่เตะให้เสยเอ้าเคาน์เตอร์อีก อุ้ยป้องป้องกันก็ไม่ได้ มาเดี๋ยวไอเด็กเวนนี่ พุ่งเข้าหาแล้วชกนี่นี่ มุมุตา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 อ่าเป่าประโยชน์เป่าประโยชน์เป่าประโยชน์นี่เสยหน้าไปหนึ่งหมัด พุ่งเข้ามาไม่โดนอ่ะ นี่ไงท่ามีดนะครับก็เป็นท่าที่ดิโอใช้น่าจะตอนท้ายๆนะใช่ไหม นี่เข้าไปอ่าโคตรแรงผมบอกเลย สามเท่า โอ้โหใจเย็น มาเมื่อกี้น่าจะเป็นกระสุนมุกจากล่องหนของโบรุโตะนะครับผม อือหืออือหืออือเบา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  อันนี้ก็ใจร้อนจริงๆมาดิครับ มาดิครับ ได้เลยครับคาชิ โอ้โห ขึ้นน้ำตกทะเลทรายโอ้ตาสายฟ้า ขอโทษทีนะขอจบตัวนี้รวดเดียวเลยแล้วกัน นี่ไงปลาใส่ ไม่โดนเหรอ มาดิไอโบรุโตะแกเข้ามาดิ แกเข้ามาดี นี่แน่โดนมีดเข้ามา เฮ้ย อุ้ย ไม่ไหวแล้วพุ่งเข้าหาเดี๋ยวโอ้เอ้ยเดี๋ยวโว้ จัดการมันซะอุ้ยมันป้องกันได้อะ ไอเด็กนี่มันป้องกันไอเดอะโวผมได้วะ โอลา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 อุ้ยมันป้องกันได้ทุกท่าเลยวะ ผมว่ามาคำขี้โกงไป ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเป็นไงไม่รู้ นี่ นี่ โอ้โห อีเด็กเคี้ยกูจะฆ่ามึงโบอีเคี้ยโบรุโตะ กูไม่ไหวกับมึงแล้วก็ไฟนี้ก็เสมอนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งนั่นเอง อันนี้ผมจะชนะกลับไม่ชนะ เพราะไอเด็กเวนี่คนเดียวจริงๆ กูจะฆ่ามึง ถึงต่อให้มึงจะเป็น ถึงต่อให้มึงจะเป็นลูกโฮคังเงะลูกที่เจ็ดก็ตาม มึงก็โดนดีโอพวกนี้จัดการ ได้เล่นดิไอเด็กเปรต นี่ไง พุ่งเข้าไปหาเรดิโอ นี่มันบล็อกได้บล็อกดีจริงๆไอเด็กเวพวกนี้นี่ อืออือโว้ โอ้ยเย็ดแม่ไม่ไหวแล้ว โอ้โหยังยังแบบมีหน้าดู เอ้ย มึงยังมีหน้าหลุดได้นะมาดินี่โอ้โห ไอกาละ อือได้เล่นกูบอกเลยได้เล่นพุ่งเข้าหาแม่งนะ คาชิไม่อ่ะมึงอย่ารอดเลยตัดสายฟ้าเลยมึงตัดสายฟ้าเลยมึงไม่ไหวแล้วมึงอาจมาทำกับตัวละครกูนี้ได้ โอ้ยเด็กเปรตข้ามก็ได้ มาดิมาดิมาดิ โอ้โห skill แม่งโคตรเกรียน โอ้โหป้องกันก็ไม่ได้ โอ้โหเป็นชุดโอ้โหโอ้โห มาดิ โอ้โหโดนอีก นี่ไง โอ้โหกระสุนวงจักร รอดรอดกับปาฏิหาริย์แล้วล่ะอืมไอเด็กเวนกูจะฆ่ามึงดิโอเพื่อนฆ่ามันให้ได้ มันบังอาจมันหยามเกียรติยังไงอะ มันมามันบังอาจมันหยามเกียรติโจโจ้เราไม่ได้นะเว้ย นี่นี่นี่ โอลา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  ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นมุตามุตามุตา ไม่ได้อย่างนี้เรายอมไม่ได้ นี่เน่ โอ้โหกระแสน้ำตกสายดูดมาดิครับ นี่จะใช้กระแสตกสายดูดใส่ผมมาดิเมื่อกี้ นี่ไงมุตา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 ปะประโยชน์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 เสยหน้าไปหนึ่งหมัด มาดิ มาดิมาดิมึงเข้ามาดิ นี่ไงป้องกันได้ เอ้าเฮ้ย หนึ่งหางเรียบร้อยลงศพทะเลทรายใช่ไหม อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน สงบอยู่ข้างในนี้ซะ ประดึกมหาสุสานแห่งทะเลทรายอือหือ ร่วงเลยกู ไอเด็กโบรุโตะมันอยู่ไหนอะ อุ้ยขวาไม่โดนว่ะ นี่อ่ะอุ้ยนี่ก็ไม่โดน มหามหาตกทะเลทราย อะไรนะมหาตกทรายดูดทะเลทราย อูตัดสายฟ้าอือหือขอโทษทีนะให้มันจบเร็วๆขนาดนี้แหละ มึงโผล่มาใช่ไหมฮะฮะได้นี่นี่ เดอะโบ ตามมาซะนี่เสย ดูเดี๋ยวนี้ไปได้เอ๋ย รถโรลเลอร์มึงนี่ไงท่าที่ใช้กับอ่าสตาร์แพทินัมแล้วก็คุโจโจทัลโลนะนี่มึง ต้องตายกูล้อมออกมาแล้ว มาดิครับไอเด็กเปรต นี่ จับนี่ไงตรงรีบรสรสชาติซะบีบหัวใจมัน เท่าเท่านี้เองหรืออ๋อฮะแก้แค้นสำเร็จนะฮะ เราได้เสมอกันแล้วอ่า final round ราวสุดท้ายนะใครที่สามารถเก็บ ใครใครที่สามารถเก็บราวนี้ได้จะเป็นผู้ชนะทันที มาดิครับกูว่าโจโนโจบาน่ากูว่าลูกดิโอ พอกูฝากมาเมื่อกี้นี่ไง นี่นี่นี่มันป้องกันหนาแน่นจัง นี่ไงเราสร้างเคาน์เตอร์นี่โดนเรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้เป็นหน้าที่เราจะสร้างต้นไม้ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูโจมตีเราไอ้พลังโจมตีมันก็จะสะท้อนกลับไปนั่นเอง นี่อุ้ย มาดิมาดิ นี่ไงมาดิครับ มาดิครับผมหลบหลังต้นไม้ก็ได้ นี่นี่ นี่อ่าโก ก็ Stand ของโจโนโจบาน่านั่นคือโกเอ็กซ์พีเรียนะครับผม นี่ แล้วก็ในตอนสุดท้ายที่สู้กับรัสบอสก็ ใช้ Go Experience Requiem นั่นคือเอาคันศรที่ให้กำเนิด Stand เนี่ยใส่เข้าไปในตัวเองแทงแทงซ้ำที่ Stand อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ก็จะทำให้ Stand อัปเกรดความสามารถขึ้นมานั่นเองเอาแม่งมากัน กูจะป้องกันใครก่อนดีเนี่ยมาดิฮึบฮึบ อ่ามุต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 า อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เลยว่าเนี่ยคือลูกของดีโอนั่นเอง อ่าแล้วก็มี skill การสร้างพลังชีวิตนะครับผมแล้วนั่นคือเราสามารถฮิวเลือดตัวเองได้นั่นเองท่าสอง อ่ะ อะไรนะ กระแสน้ำตกสายดูด ได้เล่น นี่แน่ล่วงไปสักอันละ อุ้ย finish นะครับเราเก็บครบสามราวเลยนั่นเอง โอ้โหเป็น fight ที่ดุเดือดกดดันนะฮะ สำหรับ verse ของ jojo ล่าข้ามศตวรรษครั้งนี้ประกอบไปด้วยคุโจโจทาโร่เดอะเอ่อแล้วก็ไคดิโอบันโดแล้วก็ตัวโจโรโนโจบานน่านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในครั้งนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่าผมจะเล่น verse อะไรเป็น verse ต่อไปนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ PYCSRJ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันโอกาสหน้าดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ